ZONTES สามหกแปด เค The Ultimate Confidence ให้คุณเดินทางอย่างเหนือระดับไปกับสุดยอดนวัตกรรมล้ำสมัย พร้อมมอบความมั่นใจให้ทุกการเดินทาง Confident in Luxury Design ดีไซน์หรูหราระดับ Ultra Luxury ที่ประสานความทันสมัยและความสปอร์ตสุดเร้าใจได้อย่างลงตัว Confident in Performance เครื่องยนต์ High Compression Performance แรงสุดในคลาส ขนาด สามร้อยหกสิบแปด ซีซี ลูกสูบ Forged คุณภาพเหนือระดับ กับบล็อกเครื่องยนต์ที่ออกแบบมาเพื่อความทนทาน และตอบสนองต่อพละกำลังแรงอัดสูงโดยเฉพาะ Confident in Quality มั่นใจไปกับคุณภาพระดับสากล ไฟหน้า Full แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ หก ดวง พร้อมไฟ Daylight แบบ Flowing Effect ไฟท้าย Full แอล อี ดี ดีไซน์เอกลักษณ์ โช้คอัพหน้า Upside Down สามารถปรับค่า Compression และ Rebound ได้ โช้คอัพหลังปรับได้ ห้า ระดับ รองรับได้ดีทุกสภาพถนน Confident in Safety ปลอดภัยยิ่งขึ้นกับระบบเบรก Dual Channel เอ บี เอส กับปั๊มเบรกแบบ Radial Mount สี่ลูกสูบจากแบรนด์เจจวน สัญชาติสเปน มาพร้อมระบบ Traction Control ช่วยป้องกันการเลื่อนไถล ฟังก์ชันเบรกมือที่ช่วยให้คุณมั่นใจเมื่อต้องจอดรถชั่วคราวบนทางลาด มั่นใจกับระบบตรวจสอบแรงดันลมยาง ที่ใช้ชิปสัญชาติเยอรมนีที่มีความแม่นยำสูง Comfort for everyone เบาะนั่งกว้าง สัมผัสสบายระดับโซฟา พร้อมพื้นที่ใต้เบาะขนาดใหญ่ ถังน้ำมันใหญ่ สิบเจ็ด ลิตร ให้คุณเดินทางได้ไกลกว่า ให้การเดินทางสะดวกยิ่งขึ้นกับชิวหน้าไฟฟ้าที่ปรับระดับได้ในขณะขับขี่ สะดวกสบายกับกุญแจ keyless มาตรฐาน ไอ พี หกสิบเจ็ด ที่ปลดล็อกรถได้เมื่อกุญแจอยู่ในระยะ หนึ่งจุดห้า เมตรจากตัวรถ Connect Anytime หน้าจอ ที เอฟ ที ขนาดใหญ่ สามารถปรับเปลี่ยน interface ได้ตามสไตล์ของผู้ขับขี่ ZONTES Smart App เชื่อมต่อคุณกับรถได้ในแอปเดียว พร้อมฟังก์ชัน Mirror Screen กล้องบันทึกหน้าหลังแบบ Bullet Design พร้อมจับภาพทุกช่วงสำคัญให้คุณมั่นใจในทุกเส้นทาง The Ultimate Confidence ZONTES สามหกแปด เค.